ตอนที่ห้า เอายังจะตัดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บิ๊กไปเลย
โอ้โอ้
เล่งไม่เล่นเลี้ยวอาปังปองขี้โกงอ่ะ
ใช่ใช่
เขาไม่เรียกโกง เรียกหัดใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ ฮะ มีอะไรเหรอเจ้าบิ๊ก
นั่งใครอ่ะ
จะไปรู้แล้วก็ดูอยู่เลยกัง
โอ้
อืม ปอนว่าเรื่องนี้น่าสงสัย ตามไปกันเถอะเจ้าบิ๊กอาปังปองรอพวกเราด้วยฮะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย้
โอ ยเจ้าหมอนี่อีกแล้ว
ฮะ
บ้านนี้ถ้าไม่จ่ายค่าไฟจะโดนตัดไฟจริงๆนะครับ
มันเอาอีกแล้ว
จะเอ๋
ตกใจอีกรอบปอนเองเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วน้ำมาแอบทำอะไรตรงนี้กันละเนี่ย
พวกหนูต่างหากมาแอบทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พวกเรากำลังตามคงน่าสงสัยกันอยู่
ใช่ใช่เห็นทำตัวลับๆล่อๆหน้าบ้านคนอื่นน่าสงสัยมาก
อืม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 
ใช่ใช่น่าสงสัยน่าสงสัย
อืม
โอ้โอ้โอ้เจ้าบิ๊กวันนี้แกก็ยังสดใสเหมือนเดิมเลยนะอุ้ย เจ้าบิ๊กเป็นหมานี่นะถ้าให้เจ้าบิ๊กเขาไล่หมอนั่นได้เราก็น่าจะรอดไปอีกเดือนหนึ่งฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆอะแฮมทุกคนกำลังสงสัยเจ้าคนน่าสงสัยที่กำลังทำตัวสงสัยตรงนั้นสินะ
อืม อ๋อ อ๋อ อืม
นารู้ว่าเขาเป็นใคร
เขาเป็นใครเหรอครับ
เขาเป็นใครเหรอครับ
พวกนักเลงรีดไถเงิน
จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไมนักเลงต้องปีนเสาไฟด้วยล่ะ
นั่งสินั่งสิเหมือนลิงมากกว่า
ใช่เหมือนลิงเอ้ยไม่ใช่มันกำลังปีนดูเหยื่อไง
จะเอาไงไม่จ่ายจะตัดแล้วนะ
เห็นไหมเห็นไหมมันข่มขู่อีกแล้วอ่ะ
เราแจ้งตำรวจดีไหมครับ
ไม่ดี ไม่ดีหรอกเอางี้ให้เจ้าบิ๊กมันเข้าไปเห่าไล่เป็นไงถ้าไล่มันไปได้น้าให้สิบบาทเลยอ่ะ
เฮ้ยปอนไม่เอาหรอกแต่ปอนเป็นคนดีเดี๋ยวปอนช่วยเองหยุดนะเจ้าวายร้าย
อะไรเนี่ยเจ้าหนู
เจ้าบิ๊กฉันเลือกนายไปโลด
ไม่เอาหมา
กลางวันแสกๆมารีดไถเงินคนอื่นทำแบบนี้ไม่ดีนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยพี่เป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มาจดค่าไฟเองครับ
ฮะ หืม เอา
ว้ายความแตกเพนก่อนแล้ว
ฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยยา เฮ้ย
อิอะอาจา
ฮะ
ฮะ คุณคือเจ้าของบ้านที่ค้างค่าไฟนี่นะรีบจ่ายค่าไฟได้แล้วเดี๋ยวนี้เขาจ่ายกันง่ายๆผ่านแอปกันแล้วถ้าทำไม่เป็นก็ไปที่การไฟฟ้าเขามีเจ้าหน้าที่ที่รอรับชำระเงินอยู่บริการเหล่านี้เป็นหนึ่งในค่าบริการรายเดือนด้วยนะหัดใช้กันบ้างแซ่
ฮะ อ๋ออุ้ยโอ้ย
จะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เอื้อ
เฮ้ย
ฮึด
ฮะหุย หล่อเท่ smart
หมอผีแต่งเรื่องใส่ร้ายคนอื่นไม่ดีเลยนะครับ ส่วนปังปอนเรื่องที่เรายังไม่รู้แน่ชัด
ฮะ
ต้องหาความจริงก่อนเสมอ อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวแล้วตัดสินก่อนนะครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
คุณมนุษย์ไฟฟ้าค่าบริการที่พี่เจ้าหน้าที่พูดถึงอยู่ในบิลค่าไฟใช่ไหมครับ
อยู่ครับ ทุกคนยังจำบิลค่าไฟได้ใช่ไหมครับจำได้ครับค่าบริการรายเดือนเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนในการจำหน่ายไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย
จำได้ครับ
แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์และมีการใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน จะคิดค่าบริการ แปดบาทสิบเก้า สตางค์ต่อเดือน สอง ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดสอง บ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์และผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยติดต่อกันมาเกิน สาม เดือน จะคิดค่าบริการ ยี่สิบสี่บาทหกสิบสอง สตางค์ต่อเดือน โดยคิดจากค่าใช้จ่ายในการจำหน่ายและการบริการ เช่นค่าจ้างพนักงาน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และการจัดหาเครื่องมือที่เกี่ยวข้องเป็นต้น ในการจดหน่วยการใช้ไฟ และการคำนวณเพื่อจัดทำพิมพ์ใบแจ้งหนี้ โดยการจัดหาบุคลากรเพื่อทำหน้าที่รับชำระเงินตามสำนักงานที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ และตัวแทนรับชำระที่การไฟฟ้าได้ว่าจ้าง นอกจากนี้ยังรวมการให้บริการในช่องทาง call center ด้วยนะครับ
โอ้เข้าใจแล้วครับเฮ้ยน้าไม่ควรหลอกปังปอนแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ถ้ารู้ตัวแล้วก็รีบจ่ายค่าไฟมาด้วย ถ้าติดค้างค่าไฟเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ในการตัดไฟนะ
ขออีกสักเดือนไม่ได้เหรอจ๊ะ
อืม
พี่ตัดไปได้เลยครับ
อ๋ออย่าเบิ่งอย่าเบิ่งจ่ายแล้วจ้า ทำไมค่าไฟมันถึงได้แพงแบบนี้
ดูสภาพบ้านตัวเองก่อนนะ ค่าไฟแพงก็ไม่แปลกใจหรอก
<laughs>
ค่าบริการรายเดือนนั้นทางกกพจะเป็นผู้กำกับดูแลและพิจารณาอย่างรอบคอบว่าค่าบริการรายเดือนในแต่ละเดือนที่ประชาชนได้จ่ายไปนั้นเป็นตัวเลขที่เหมาะสมและเป็นธรรมสำหรับทุกๆครัวเรือนครับ